ผมนะนะครับผม บี เอ็ม Lifestyle Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมตัวชิ้นงาน Carbon ของ BMW นะครับว่ามันผ่านมาแล้ว สิบห้า ปีนะครับ แต่มันไม่เป็นไรเลยนะครับ สภาพมันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูครับ ฟลิงอ่า นี่เลยครับผม ตัวงาน Carbon นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ใครทายถูกบ้างครับ ทรงนี้นะครับของรุ่นไหนนะครับ นี่คือของ อี เก้าสิบ นะครับ เป็นตัวลิ้นหน้า Carbon ของเอ่อซีรีส์สาม อี เก้าสิบ นะครับโฉม อี เก้าสิบ นะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยของเล่นยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับบานจะบานเบียงแล้วนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ ของแท้นะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะอ๋อจะกลับหัวนิดนึงนะแต่ว่าจะเห็นเลข สองพันห้าร้อย อยู่นะครับ นี่แหละครับชุดนี้นะครับเป็นงานแท้นะครับที่เอามาจากปี สองพันห้า นะครับ นี่ปี สองพันยี่สิบ ตึ๊ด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  สิบห้า ปีมาแล้วนะครับ สิบห้า ปีมาแล้วดูความงาน Carbon นะครับ ความเงานะครับ ความเงานะครับ ไม่มีครับ ไม่มีความเป็นคลื่น การบวมพองต่างๆ ไม่มีเลยครับเนี่ยครับนี่นะครับ นี่คืองานของปี สองพันห้า นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ชุดนี้เขาจะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับ มันเป็นลิ้น ลิ้นหน้าซ้ายกับลิ้นหน้าด้านขวานะครับ อันนี้คือรุ่นน้องผม ผม ผม ผมได้มาให้รุ่นน้องผมนะครับ รุ่นน้องผมสั่งมาหายากมากนะครับ พลิกแผ่นดินหา เจอมาอยู่คู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้คู่หนึ่งเนี่ยหามาให้ได้นะครับผม นี่แหละครับผม งาน Carbon ของเขาเนี่ยครับ ชิ้นด้านนี้นะครับเนี่ยครับ มีความใสหมดครับแลกเกอร์นะครับ นะครับ จะยังมีความวาวอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ สุดยอดครับ นี่คือเรียกว่าเอ่อของแท้นะครับ ของแท้ที่แบบคุณภาพดีๆเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้านะครับเสียเงินในการแต่งรถแล้วนะครับ ต้องได้ของดีครับผม รถลูกค้านะครับ ราคา สองล้าน สามล้าน สี่ล้านนะครับ ขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ รถ บี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นใส่งานที่มันมีคุณภาพนะครับ อยู่กันยาวๆครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวนะครับว่า เฮ้ย โห ใส่แล้วมันดูกิ๊กก๊อกเหลือเกินนะครับ ใส่แล้วมันดูแบบโอ้ ตายตายนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เนี่ยแหละครับ นี่คือผมเอามาให้ดูเลยนะครับ ผมอยากจะทำตรงนี้มากเลยนะ เพราะว่าเนี่ยฮะ สองพันห้าร้อย นะครับ ว้าวมากครับ ว้าวมากนะครับ ว้าวมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าลูกค้าใส่ฝาครอบกระจกไปตั้งแต่ซีรีส์สามปี สองพันห้าร้อย นู่นนะ มันยังไม่บวมเลยครับตอนนี้ สบายครับสบายดังนั้น ตัดสินใจดีๆครับเสียเงินครั้งเดียวนะครับแต่มันอยู่ยาวนะครับแล้วก็นี่แหละครับ ชิ้นนี้นะครับไม่ใช่ว่าถูกก็ก็มีราคาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถอดขายแล้วลูกค้าขายเป็นมือสองนะครับขายอะไรนะครับคุณภาพยังไงก็อยู่ครับผมยังไงก็ยังมีนะครับความเป็น Carbon ของเขานะครับผม นี่แหละครับ ฉะนั้นตัดสินใจดีๆนะครับหรืออยากได้ข้อมูลอะไรก็ลองปรึกษาผมได้นะครับจะเก่าจะใหม่หรือจะมีปัญหาอะไรนะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็ โชว์เพียงเท่านี้นะครับอยากให้เห็นจริงๆนะครับมันทึ่งมากครับสองพันห้าตอนนี้สองพันยี่สิบนะครับ มันยัง หืม สุดยอด ไป